ถ้าอ่านเฉยๆโดยไม่เคยเขียนอะไรออกมาเลยเนี่ยมันจะทำไม่ได้หรอกนะ เพราะฉะนั้นเขียนเถอะ มีไก่ มีเป็ด ใช่ไหมล่ะ เขียนออกมาก่อน มีไก่กับเป็ด โจทย์บอกว่าอะไร เลี้ยงไว้จำนวนหนึ่งในตอนแรกเป็ดน้อยกว่าไก่อยู่12ให้อะไรเป็น x ดี ต้องให้ x ก็แหละ อ่ะ สมมติให้เป็ดเป็น x ตัว อ่ะ มี x เป็ด x ตัว ไก่ต้องบวก12หรือลบ12คิดดีๆนะ บวกหรือลบ ทำไมไก่ถึงเป็น x บวก12เพราะไก่มันมีมากกว่า ถูกต้อง เพราะไก่มันมีมากกว่า อ่ะ คราวนี้ พอเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหม ต่อมาซื้อไก่เพิ่มค่ะ ไก่จะมีมากขึ้นหรือน้อยลง ซื้อไก่เพิ่มมากขึ้น เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มกี่ตัว 10ตัวถูกต้อง ก็บวกไก่ไปอีก10ตัวค่ะ กลายเป็น x บวก22และซื้อเป็ดมาอีกจำนวนหนึ่ง เอาไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ แต่กลายเป็นว่ายังไง จนกระทั่งเป็ดเป็น2เท่าของจำนวนเดิม กลายเป็นเท่าไหร่อ่ะ 2เท่าของจำนวนเดิม
กำลังสอง
2x ลูก 2x 2x 2เท่าก็คือ 2x แค่นี้เอง จบแล้ว สมการว่ายังไง สมการมาแล้ว ในขณะนี้มีเป็ดรวมกัน เป็ดและไก่รวมกัน61ตัว รวมกันได้61ตัว แค่นี้จบแล้วเนี่ย จบแล้ว บวกกันตอนนี้นับเป็น61ตัว แล้วก็แก้หาค่า x ออกมา ได้13ใช่ไหม มีคนได้คำตอบแล้ว เอา x บวก 2x เป็น 3x 3x บวก22เป็น61 3x ย้าย22ไปลบเนาะ ย้าย22ไปลบได้39 x ของเราเป็น13ซึ่งต้องดูว่า13คือคำตอบไหม ย้อนกลับไปที่เราแทนค่าไว้13คือจำนวนของอะไร ของเป็ดนะ13คือเป็ดนะ
แต่เขาถามไก่
เขาถามหาไก่ต้องเอา13บวก12ค่ะ ตอบกี่ตัว25ตัว นั่นคือคำตอบ วงเล็บคำตอบข้างหลังไว้ด้วยค่ะ ว่า25ตัว ต้องทำได้เพราะเคยสอนแล้ว โจทย์เรื่องอายุ ใช่ปะ เราทำมาเยอะมาก <coughs> เขาบอกว่า พ่อและลูกมีอายุรวมกัน96ปี เขียนตัวนี้ก่อนเลย พี่เคยสอนว่าเขียนยังไง พ่อลูก ช่วงเวลามีปัจจุบัน ปัจจุบันกับอะไร
3
3 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว ให้พ่อเป็น x ก่อนนะ ลูกจะกลายเป็นเท่าไหร่ ถ้า2คนรวมกันได้96ถ้าพ่อเป็น x ลูกจะเป็น96ลบ x ค่ะ เช่น ถ้าพ่อ66ลูกก็จะ30ใช่ไหม ถ้าพ่อ66ลูกจะ30อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่า พ่อ x ลูก96ลบ x นะ เมื่อ3ปีที่แล้วทุกคนอายุมากขึ้นหรือน้อยลง3ปีที่แล้วน้อยลง x ลบ3คราวนี้96ลบ x ก็ลบ3ค่ะ กลายเป็น93ลบ x ทุกคนอายุน้อยลง อายุน้อยลง โอเคไหมอ่ะ คราวนี้ยังไงอีก มีคนเสร็จแล้วเห็นไหม เมื่อ3ปีที่แล้วลูกมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของพ่อค่ะ ลูกนะ เป็นครึ่งหนึ่งของพ่อ ลูก เท่ากับครึ่งหนึ่งของพ่อ โอเค อ่ะ คราวนี้แก้สมการเราแก้ยังไงเดีย คูณไขว้2เข้าไปค่ะ คูณไขว้คูณไขว้ ตัวนี้นะ มันจะได้เป็น93คูณ2 186ลบ 2x เท่ากับ x ลบ3ก้อนนี้จะได้ค่า x ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย ได้ค่า x ออกมาเป็นเท่าไหร่ ไหนลองคิดเลขตามสิ ย้าย2ตัวนี้ไปฝั่งนี้ โอเคไหม ย้ายไปบวกถูกต้อง 3x ลบ3คราวนี้แก้สมการเลย ย้าย3ไป ย้ายข้างไปหาร x ของเราจะตอบ63 ปีค่ะ ถูกไหม แล้วคิดอีกแบบหนึ่งได้ แต่คำตอบสุดท้ายจะต้องเท่ากัน แบบวิธีนี้จะตอบ63นะ อายุของพ่อก็คือก้อนนี้เลยได้63แต่ถ้าถามลูกก็จะกลายเป็น63ลบกับ96อ่ะ33 33
ครูน้ำครูวันมีคอร์สเรียนออนไลน์ เตรียมสอบเข้าม.1 หลังจากจบคอร์สเนื้อหามาตะลุยโจทย์กันในคอร์ส Speed Up คอร์สนี้จะตะลุยโจทย์กันมากกว่า 700 ข้อ เพื่อเพิ่มทักษะการทำโจทย์ในวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะทำโจทย์ได้ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงพร้อมลงสนามทุกสนามสอบ ทักมาได้ที่กวดวิชา Together เลยค่ะ ครูน้ำครูวันยินดีให้คำปรึกษานะคะ